ที่ 3 ต่อนะคะ ในเรื่องของ ความ ในเรื่องของ Web Service และสถาปัตยกรรมเชิงบริการนะคะ Web Service เป็นส่วนประกอบของซอฟต์แวร์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานกรอบการทำงานของเว็บและมาตรฐานเชิงวัตถุ โดยเทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้บนเว็บเพื่อลิงก์เชื่อมโยงระหว่างแอปพลิเคชันด้วยกัน บนระบบเครือข่าย แม้ว่าจะมีแพลตฟอร์มของระบบที่แตกต่างกันก็ตาม โดยเฉพาะปัญหาสำคัญที่องค์กรหลายแห่งประสบอยู่ก็คือ แอปพลิเคชันที่ใช้งานอยู่นั้นถูกพัฒนามาจากแพลตฟอร์มที่หลากหลาย แตกต่างกันและที่ผ่านมา หลายองค์กรต่างพยายามที่เชื่อมโยงแอปพลิเคชันเหล่านี้เข้าด้วยกัน แต่การดำเนินงานดังกล่าวกลับมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก เนื่องจากแต่ละระบบต่างก็มีระดับความซับซ้อนที่แตกต่างกัน ดังนั้นทางออกที่ดีก็คือควรมีมาตรการในการติดต่อสื่อสารระหว่างแอปพลิเคชัน เพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกัน ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สามารถแบ่งปันข้อมูลระหว่างกันได้ จึงเป็นที่มาของเทคโนโลยี Web Service ทั้งนี้ Web Service จะใช้ภาษา XML เป็นภาษามาตรฐานในการสื่อสาร เนื่องจากจุดเด่นของ XML ก็คือทุกๆระบบสามารถอ่านได้อย่างเข้าใจ ด้วยการอธิบายรูปแบบข้อมูลที่คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องสามารถนำไปประมวลผลได้ ดังนั้น Web Service จึงมีขีดความสามารถในการทำงานข้ามระบบ ทำให้โปรแกรมสามารถคุยกับ โปรแกรมได้ และด้วยความสามารถนี้เองจึงทำให้ Web Service เป็นเทคโนโลยีที่หลายองค์กรกำลังจับตามอง เนื่องจากขีดความสามารถในการเชื่อมงานบริการหลายๆ ส่วนเข้าด้วยกัน ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรวบรวม Web Service ที่ถูกนำมาสร้างและประกอบเป็นระบบงานให้แก่องค์กรนั้น เราเรียกว่าสถาปัตยกรรมเชิงบริการ หรือ Service Oriented Architecture หรือ SOA ซึ่งเป็นชุด Service ที่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัวมันเอง สามารถสื่อสารกับส่วนอื่นๆ เพื่อสร้างโปรแกรมประยุกต์ให้ทำงานได้จริง โดยงานทางธุรกิจสามารถบรรลุผลได้จากการดำเนินการของชุด service เหล่านี้ ทั้งนี้นักพัฒนาซอฟต์แวร์จะนำ service ต่างๆ เหล่านี้มาใช้ซ้ำด้วยการนำไปผสมผสานเข้าด้วยกันกับ service อื่นๆ เพื่อประกอบเป็นโปรแกรมประยุกต์อื่นๆ ได้ตามความต้องการต่อไป ผู้ผลิตซอฟต์แวร์รายใหญ่แทบทุกแห่งได้จัดเตรียมเครื่องมือและแพลตฟอร์มทั้งหมด เพื่อสร้างและบูรณาการซอฟต์แวร์ประยุกต์ โดยใช้ Web Service ตัวอย่างเช่น IBM ได้เตรียมเครื่องมือทำ Web Service ไว้ในชุดซอฟต์แวร์เว็บ แชร์ e-Business Software Platform ส่วน Microsoft ได้รวมเครื่องมือ Web Service ไว้ในแพลตฟอร์มภายใต้ชื่อว่า Microsoft.NET การเอาท์ซอร์สซอฟต์แวร์และการบริการคลาวด์ เป็นหัวข้อสุดท้าย ทุกวันนี้ภาคธุรกิจส่วนใหญ่ยังคงใช้ระบบงานเดิมในการทำธุรกิจ เนื่องจากยังสามารถตอบสนองความต้องการทางธุรกิจได้อยู่ แต่ถ้าคิดจะสร้างระบบใหม่เพื่อให้ใช้งานทดแทนระบบเดิม ก็ต้องใช้เงินลงทุนมาก ดังนั้นพวกเขาจึงมักเช่าหรือซื้อซอฟต์แวร์ประยุกต์ใหม่ๆ จากแหล่งภายนอกแทน ซึ่งแนวทางในการจัดหาชุดซอฟต์แวร์ยังสามารถทำได้ 3 วิธีด้วยกันคือ 1. การซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูป 2. การว่าจ้างภายนอก 3. การใช้บริการซอฟต์แวร์หรือเครื่องมือจากคลาวด์ มาดูซอฟต์แวร์สำเร็จรูปและซอฟต์แวร์ระดับ Enterprise กรณีองค์กรไม่พร้อมจะลงทุนสร้างระบบเอง รวมถึงธุรกิจดำเนินอยู่จัดเป็นระบบงานทั่วไปที่ไม่ซับซ้อนมากนัก ทางเลือกในการจัดหาด้วยซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ซอฟต์แวร์แพ็กเกจ ก็เป็นทางเลือกที่ดีวิธีหนึ่ง โดยซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนั้นเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกสร้างขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนำมาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ มีราคาไม่แพง ผู้ใช้สามารถซื้อไปติดตั้งใช้งานได้ทันที นิยมใช้งานตามหน่วยธุรกิจต่างๆ เช่น โปรแกรมค่าแรง หรือโปรแกรมจัดการคำสั่งซื้อ เป็นต้น ส่วนซอฟต์แวร์ระดับ Enterprise จัดเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปอีกชนิดหนึ่ง เหมาะกับระบบงานขนาดใหญ่ที่นำมาใช้เพื่อสนับสนุนกระบวนการทางธุรกิจ ให้มีการเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ทั้งส่วนภายในและภายนอกองค์กร เนื่องจากซอฟต์แวร์ประเภทนี้มีขีดความสามารถสูงมาก จึงมีราคาแพงมากเช่นกัน ราคาโดยรวมสำหรับระบบงานขนาดใหญ่ประมาณหลายสิบล้านบาท ผู้ผลิตรายใหญ่ระดับโลกที่บริการซอฟต์แวร์ระดับ Enterprise เช่น SAP Oracle แล้วก็ Microsoft Dynamics โดยจะมีระบบงานหลักๆ อันได้แก่ระบบวางแผนทรัพยากรทางธุรกิจแบบทั้งองค์กร ระบบการจัดการโซ่อุปทาน ระบบจัดการลูกค้าสัมพันธ์ ระบบจัดการความรู้ ซึ่งรายละเอียดก็จะกล่าวในบทที่ 7 ต่อไป การว่าจ้างหน่วยงานภายนอก หรือการ outsource เป็นการจ้างหน่วยงานภายนอกเข้ามาพัฒนาและดูแลระบบให้ แทนที่เราจะใช้บุคคลภายในองค์กรเอง เป้าหมายหลักๆของการ outsource ก็คือ จะต้องให้องค์กรมุ่งทำธุรกิจหลักตามที่ตนถนัด ส่วนงานอื่นๆที่เป็นส่วนงานสนับสนุน เช่น ระบบสารสนเทศ ซึ่งองค์กรอาจไม่ถนัดหรือไม่มีบุคลากร หรือไม่คิดจะลงทุนเอง ก็ว่าจ้างหน่วยงานภายนอกที่มี ความเป็นมืออาชีพเข้ามาทำแทน ปัจจุบันธุรกิจการเอาท์ซอร์สระบบ IT ได้รับความนิยมสูงและเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ โดยข้อมูลจากนักวิเคราะห์ด้านอุตสาหกรรมได้ ประมาณว่าค่าใช้จ่ายด้านไอทีทั่วโลกจะใช้บริการเอาท์ซอร์สนั้นมีมูลค่ากว่า 440 พันล้านเหรียญเมื่อปี ค.ศ. 2014 การใช้บริการซอฟต์แวร์และเครื่องมือจากคลาวด์ ในอดีตที่ผ่านมาซอฟต์แวร์ประยุกต์ที่ใช้งานอยู่ทั่วไป เช่น Microsoft Word หรือ Photoshop จะมาในรูปแบบของกล่องบรรจุภัณฑ์ ภายในมีซีดีพร้อมเอกสารรับรองลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ คู่มือคำแนะนำในการใช้งานต่างๆที่บรรจุภายในกล่อง โดยถูกออกแบบมาเพื่อติดตั้งและใช้งานเครื่องเดียวเท่านั้น แต่ปัจจุบันคุณมีโอกาสเลือกใช้งานมากขึ้นด้วยการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์จากผู้ผลิตโดยตรง มีราคาถูกกว่า หรือซอฟต์แวร์จากผู้ให้บริการคลาวด์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ผู้ให้บริการด้านไอทีหลายรายในปัจจุบันได้หันมาใช้เทคโนโลยี Cloud Computing ในรูปแบบที่เรียกว่า Software as a Service ซึ่งแทนที่จะซื้อซอฟต์แวร์แล้วนำมาติดตั้งลงในเครื่องเหมือนกับที่ผ่านมา ก็หันมาใช้ซอฟต์แวร์จากผู้ให้บริการแทน นั่นหมายความว่าองค์กรไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก ไปกับค่าลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ ซึ่งต้องเข้าใจว่าองค์กรขนาดใหญ่มีเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนร้อยนับร้อยนับพันเครื่อง แล้วลองคำนวณดูว่าหากองค์กรหันมาใช้บริการคลาวด์แทน จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ได้มากเพียงใด ทั้งนี้การบริการซอฟต์แวร์จากคลาวด์จะเป็นไปในทำนองเดียวกันกับการใช้บริการสาธารณูปโภค กล่าวคือ ใครใช้มากก็จ่ายมาก ใครใช้น้อยก็จ่ายน้อย หรือการจ่ายเท่าที่ใช้งาน อีกทั้งเรายังได้รับบริการซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยจากผู้ให้บริการอยู่เสมอ ทำให้เราไม่ต้องกังวลไปกับการอัปเกรดเวอร์ชันซอฟต์แวร์ หรือการว่าจ้างบุคลากรเพื่อคอยดูหรือ และจัดการเหมือนในอดีต ต่อมาก็คือ Markup และ App Markup เป็นซอฟต์แวร์ที่คุณใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานส่วนตัวหรือใช้งานเพื่อธุรกิจก็ตาม ก็อาจเป็นโปรแกรมใหญ่ที่มีความสมบูรณ์และใช้งานในตัวของมันเอง หรืออาจจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆที่แลกเปลี่ยนกันโดยอิสระและทำงานร่วมกันกับโปรแกรมอื่นๆบนอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้แต่ละคนรวมถึงบริษัททั้งหลายที่สามารถนำองค์ประกอบของซอฟต์แวร์เหล่านี้มาผสมผสานจับคู่เข้าด้วยกัน ได้อย่างลงตัวเพื่อสร้างเป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่ แล้วแบ่งปันสารสนเทศให้กับผู้อื่น ผลลัพธ์ของการประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์ในลักษณะดังกล่าว เราเรียกว่า Markup ดังนั้น Markup จึงควบคุมความหมายที่กว้างมาก การ Markup ก็เพื่อนำไปสู่การใช้งานให้ก่อให้เกิดประโยชน์นั้นมีอยู่มากมาย ขึ้นอยู่กับว่าจะนำไปใช้งานอะไร ตัวอย่างเช่น การใช้ Markup ระหว่างข้อมูลส่วนตัว เช่น รถยนต์ส่วนบุคคล กับความสามารถของ Google Maps ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง มีขีดความสามารถแสดงแผนที่ ตามสถานที่ใดๆ ก็ใช้ได้ทั่วโลกผ่านโปรแกรมเบราว์เซอร์ ค่ะเมื่อนำข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลมาผสมจับคู่เข้ากับ Google Maps จนกลายเป็นแอปพลิเคชันติดตาม ความเคลื่อนไหวของรถยนต์ หรือติดตามกรณีรถหาย ผลลัพธ์ได้จากการกระทำครั้งนี้ก็คือรูปแบบของการ Markup นั่นเอง แอป คือโปรแกรมซอฟต์แวร์เฉพาะทางขนาดเล็ก ซึ่งส่วนใหญ่มักหมายถึงแอปพลิเคชันที่พัฒนาเพื่อใช้งานแพลตฟอร์มของโทรศัพท์มือถือ ในปัจจุบันมีแอปอยู่มากมาย ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานตามวัตถุประสงค์นั้นๆ ซึ่งมีทั้งของฟรีและแบบเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อย ทุกวันนี้มีแอปจำนวน 1 ล้านโปรแกรมที่ใช้งานบนแพลตฟอร์ม iPhone และ iPad จากค่าย Apple และ Android จาก ค่าย Google แอปที่ถูกดาวน์โหลดมา มากที่สุดก็คือเกม จากการรายงานข่าวสารและสภาพอากาศ แผนที่และระบบนำทาง เครือข่ายสังคม เพลง วิดีโอ ภาพยนตร์ แต่ก็มีแอปเพื่องานทางธุรกิจที่มีบทบาทสำคัญไม่น้อย โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ใช้งานทางธุรกิจที่ช่วยให้เขาสามารถสร้างและแก้ไขเอกสาร และการเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเขาไปยังเครือข่ายของบริษัท การกำหนดตารางเวลาและผู้มีส่วนร่วมในการประชุม การติดตามสินค้าที่จัดส่ง และการ สั่งงานด้วยเสียง นอกจากนี้ก็ยังมีแอปอีกจำนวนมากที่นำไปใช้กับอีคอมเมิร์ซสำหรับการวิจัยและการซื้อสินค้าบริการแบบออนไลน์ ขอจบในส่วนหัวข้อนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ